ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้นะคะ Mommy Tee News ค่ะ มาแจ้งข่าวดีนะคะในการเยียวยากลุ่มนี้อีกนะคะ รัฐเขาได้ประกาศมาเป็นทางการแล้วนะคะ ประกันสังคมค่ะเขาได้ขอเยียวยานะคะ ลูกจ้างนายจ้างในพื้นที่สีแดงเข้ม หก จังหวัดเลยนะคะ รายละเอียดเป็นยังไงเรามาติดตามกันเลยค่ะ รัฐบาลเคาะแล้วนะคะ มาตรการเยียวยาโควิดให้กับลูกจ้างในระบบประกันสังคมค่ะโดยในเรื่องนี้นะคะนายดนุนายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแถลงเวลา สิบสามนาฬิกานะคะว่าวันนี้มีการประชุมเพื่อหามาตรการเยียวยา หก จังหวัดก็คือ หก พื้นที่สีแดงนะคะ กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ที่ได้รับผลกระทบจากประกาศสบคฉบับที่ ยี่สิบห้า ในพื้นที่ หก จังหวัด กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลหรือพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานประชุม โดยในส่วนของประกันสังคมจะแบ่งเป็นดังนี้ค่ะ ลูกจ้างนะคะ ประกันสังคมจะจ่ายในกรณีเหตุสุดวิสัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฐานเงินเดือนให้กับลูกจ้าง แต่สูงสุดจะไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือน ประกันสังคมจ่ายเงินเพิ่มเติมอีก สองพัน บาทต่อคนสำหรับลูกจ้างในระบบประกันสังคม เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายรวมเป็นเวลา หนึ่ง เดือนนะคะ ส่วนด้านนายจ้างค่ะ ประกันสังคมจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับผู้ประกอบการหรือนายจ้างจำนวน สามพัน บาทต่อหัวของจำนวนลูกจ้างนะคะ แต่ไม่เกิน สองร้อย คน ซึ่งส่วนนี้ประกันสังคมจะจ่ายให้กับผู้ประกอบการเป็นเวลา หนึ่ง เดือนค่ะ ซึ่งลูกจ้างและผู้ประกอบการนอกระบบประกันสังคมจะดำเนินการ สอง เรื่องนะคะ หนึ่ง กรณีที่ผู้ประกอบการที่ยังไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม แต่ต้องการรับความช่วยเหลือ สามพัน บาท ขอให้รีบขึ้นทะเบียนเพื่อเข้าระบบประกันสังคม โดยจะอำนวยความสะดวกให้อย่างเต็มที่เพื่อรับเงิน สามพัน บาทนะคะ สอง ลูกจ้างนอกระบบประกันสังคมเฉพาะคนไทยนะคะ เมื่อนายจ้างขึ้นทะเบียนประกันสังคมแล้วจะได้รับเงินช่วยเหลือ สองพัน บาท แต่กลุ่มนี้จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือกรณีเหตุสุดวิสัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเลขาสภาพัฒน์กล่าวด้วยว่านอกจากนี้กรณีที่ผู้ประกอบการที่เข้าประกันสังคมไม่ได้ ให้ลงทะเบียนร้านค้าผ่านแอปถุงเงินตามประเภทกิจการ เพื่อรับช่วยเหลือเยียวยา สามพัน บาทในการลงทะเบียนร้านค้า และรับสิทธิ์ในโครงการต่างๆของรัฐบาลด้วยนะคะ เอาล่ะยังไงนะคะในข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีให้ชื่นใจอยู่บ้างนะคะ รัฐประกาศออกมาแล้วสำหรับ หก พื้นที่สีแดงเข้มนะคะ ทั้งผู้ประกอบการและนายจ้างค่ะได้รับการชดเชยนะคะยังไงถ้าใครยังไม่ได้อยู่ในระบบนะคะ ก็รีบเข้าไปอยู่ในระบบนะคะ เพื่อที่จะได้รับการช่วยเหลือนะคะค่ะหากใครมีข้อสงสัยอะไรหรืออยากให้ทำข่าวเรื่องอะไรนะคะ ในเรื่องการเยียวยาประชารัฐนะ สามารถแนะนำมาได้ค่ะ ขอบคุณเนื้อหาข่าวในคลิปนี้นะคะ จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฐานเศรษฐกิจ ดอท คอม ด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ